นั้นแล้วนะครับอาทิตย์นี้ผมสรุปง่ายๆเลยว่าโดยส่วนตัวมองว่าซื้อไว้ก่อนนะครับ ตราบใดทองคำยังไม่หลุดต่ำกว่า 1940 นะครับก็ยังไม่ต้องเปิดขาย sell นะครับเสี่ยงเปิดซื้อ buy เพื่อให้ทองคำเนี่ยมัน rebound กลับตัวขึ้นไปตามแผนที่บอกให้เมื่อกี้ สวัสดีครับวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 28 พฤษภาคม 2566 นะครับเวลาอัดคลิปนี้ที่เวลา 6:30 น.นะครับก็เช่นเคยนะครับเราก็มาทำรายการให้ก่อนนะเพื่อที่ว่านักลงทุนทองคำทุกท่านครับจะได้นำแผนวันนี้นะครับไปปรับใช้ในพอร์ตการลงทุนทองคำได้นะในช่วงของวันที่ 29 จนถึง 31 พฤษภาคม 2566 นะครับ อ่ะ เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับตลาดทองคำนะครับก็ได้ปิดตลาดเนี่ยที่ราคา 1,947 เหรียญนะครับพร้อมค่าเงินบาทที่ระดับ 34.77 บาทต่อดอลลาร์นะครับแล้วก็ราคาทองคำแท่งก็ 6.5 นะครับก็เคลื่อนไหวที่กรอบราคา 31,950 นะครับจนถึง 32,050 บาทต่อบาททองนะครับ เราจะไม่พูดย้อนกันในอดีตแล้วนะครับเราก็จะมา พูดคุยกันนะครับพยากรณ์แนวโน้มทองคำเนี่ยของอาทิตย์หน้ากันเลยนะครับซึ่งนำไปปรับใช้ได้ในช่วงของวันที่ 29 จนถึง 31 พฤษภาคม 2566 นะครับอ่ะแนวโน้มทองคำในอาทิตย์หน้าครับจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากนะครับปัจจุบันนะครับทองคำนะครับก็ยังเป็นเทรนขาลงระยะกลางบวกยาวอยู่นะครับก็ตอนนี้ก็เป็นขาลง2แรงแข็งขันนะครับแต่ว่ามีจุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยนะครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา 1,985 เหรียญแล้วก็จุดสับขาหลอกเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวนะครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา 2,050 เหรียญนะครับตอนนี้รู้แล้วนะว่า เทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยนะครับมันจะเริ่มต้นที่ 1985 นะครับส่วนเทรนขาขึ้นระยะยาวเนี่ยจะเริ่มต้นที่ 2,050 เหรียญนะครับ สำหรับคำถามนะครับที่ถามมาว่า ทองคำนะครับทองคำนะมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้มากน้อยแค่ไหนนะครับตอบเลยครับทองคำนะครับมีโอกาสที่จะปรับตัวหรือว่า rebound กลับตัวขึ้นไปได้เนี่ยนะครับที่กรอบแรกเนี่ยคือ 1,953 จนถึง 1,955 เหรียญนะครับแล้วก็กรอบที่2เนี่ยอยู่ที่ 1,960 จนถึง 1,962 นะครับกรอบที่3ครับจะอยู่ที่ 1,969 นะครับจนถึง 1,971 นะครับ ก็ 3 กรอบนี้นี่คือกรอบที่ทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัว rebound ขึ้นไปได้นะครับ ฉะนั้นแล้วถามว่าตอนนี้เปิดซื้อ buy ได้ไหมตอบเลยครับ สามารถที่จะเปิดซื้อ buy นะครับ สามารถทำได้เลยนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าถ้าเกิดเปิดซื้อ buy ไปแล้วนะครับ แล้วทองคำเกิดพลิกเกม มันร่วงลงมาเนี่ยนะครับ หลุดต่ำกว่าราคา 1,940 เหรียญลงไปได้นะครับ ก็ควรที่จะ stop loss หรือว่าตัดขาดทุนออกไปก่อนนะครับ เพราะถ้าเกิดราคาทองคำนะครับ มันหลุดต่ำกว่า 1,940 เหรียญลงไปได้นะครับ มันจะเกิดแรงเทขายระลอก2นะครับ โอกาสที่ทองคำเนี่ยมันจะปรับตัวลงต่อเนี่ยไปที่ราคา 1,915 เหรียญนะครับ มีสูงมากนะครับ ฟลุกจริงๆนะครับ อาจจะลากลงได้ถึงราคาประมาณ 1,905 เหรียญเลยนะครับ ใครที่รอเปิดขาย sell นะครับ ก็สามารถที่จะตั้งเปิดขาย sell stop นะครับ รอไว้ที่ 1,940 เหรียญได้เลยนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูจุดเข้าเปิดซื้อ buy กันบ้างนะครับ ใครที่รอเปิดซื้อ buy เพื่อเก็งกำไรขาขึ้นอยู่นะครับ ก็ให้ตั้งเปิดซื้อ buy stop รอนะครับ ที่ราคา 1,948 1,952 แล้วก็ 1,955 นะครับ ทั้ง 3 ด่านนี้นะครับ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันสามารถผ่านไปได้หมดเลยนะครับ ทองคำเนี่ยมันก็จะปรับตัวขึ้นต่อแน่นอนแล้วนะครับ ซึ่งเป้าหมายกำไรเนี่ยที่มันรออยู่เนี่ยรอที่ 1,965 จนถึง 1,967 นะครับ แล้วถ้าเกิดทองคำเนี่ยสามารถทะลุ 1,965 เหรียญได้ด้วยนะครับ เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปอีกนะครับ เป้าหมายกำไรจะอยู่ที่ 1,974 จนถึง 1,976 นะครับ แล้วทองคำเนี่ยสามารถทะลุ 1,974 ได้ด้วยนะครับ ซื้อตามอีกไม้หนึ่งนะครับ ก็ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,982 จนถึง 1,984 เหรียญนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของคนที่ต้องการเปิดขาย sell เพื่อเก็งกำไรขาลงกันบ้างนะครับ ก็ให้ตั้งเปิดขาย sell stop เนี่ยครับรอที่ราคา 1,940 นะ หลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ 1930 จนถึง 1932 นะครับ มาที่ 2 ครับ ตั้งเปิดขาย sell ที่ 1932 นะครับ หลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ 1924 จนถึง 1926 นะครับ มาที่ 3 ครับ ตั้งเปิดขายที่ 1924 นะครับ หลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1916 จนถึง 1917 แล้วก็มาที่ 4 นะครับ หลุดลงไปได้ตั้งเปิดขายที่ 1916 นะครับ หลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1910 จนถึง 1912 นะครับ 3 4 5 หมายที่ 5 นะครับ ตั้งเปิดขายที่ 1910 นะครับ หลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1,900 จนถึง 1,905 เหรียญได้เลยนะครับ สรุปง่ายๆสั้นๆวันนี้เห็นไหมครับว่าพูดกระชับมากเลยนะครับเพราะว่าแผนการซื้อทองคำเนี่ยนะครับในอาทิตย์หน้านี้มันดูง่ายนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวนะครับผมมองแบบนี้ว่า ให้ในอาทิตย์หน้านี้เสี่ยงเปิดซื้อ buy เอาไว้ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยมันเสียสมดุลมาตลอดนะครับมาหลายวันแล้วนะครับโอกาสที่ทองคำเนี่ยจะเด้ง rebound กลับตัวขึ้นไปนะครับก็มีโอกาส ซื้อไว้ก่อน <coughs> ถ้าเกิดเกมมันพลิกหลุดต่ำกว่า 1940 ลงไปได้ก็แค่ขาดทุนนิดหน่อยนะครับ แต่ขาดทุนแล้วก็กลับหน้าเล่นเป็นฝั่งเปิดขาย sell แทนนะครับ ก็ตามนี้นะครับฉะนั้นแล้วนะครับอาทิตย์นี้ผมสรุปง่ายๆเลยว่าโดยส่วนตัวมองว่าซื้อไว้ก่อนนะครับ ตราบใดทองคำยังไม่หลุดต่ำกว่า 1940 นะครับก็ยังไม่ต้องเปิดขาย sell นะครับเสี่ยงเปิดซื้อ buy เพื่อให้ทองคำเนี่ยมัน rebound กลับตัวขึ้นไปตามแผนที่บอกให้เมื่อกี้นะครับ โอเค <coughs> มาดูในส่วนของทองแท่งออนไลน์ 96.5 กันบ้างนะครับ ในส่วนของทองแท่งออนไลน์ 9.5 เนี่ยนะครับปัจจุบันนะครับทองคำยังเป็นเทรนขาลงอยู่เหมือนกันนะครับถามว่าทองคำแท่งมีโอกาสจะ rebound กลับตัวขึ้นไปได้มากบ้างไหมนะครับตอบเลยครับทองคำแท่งนะครับยังมีโอกาสที่จะ rebound กลับตัวขึ้นไปครับไปที่กรอบ 32,100 กับ 32,200 บาทต่อบาททองได้นะครับที่สำคัญถ้ามัน rebound ขึ้นไปเนี่ยทะลุ 32,300 บาทขึ้นไปได้ ทองคำถึงจะกลับตัวเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนั่นแปลว่าถ้าตราบใดทองคำยัง rebound ไม่ผ่าน 32,300 ให้มองว่าทองคำครับยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงต่อได้เสมอนะครับ ที่สำคัญนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะซื้อนะครับตอนนี้ก็ซื้อไป นะครับก็ทองคำเนี่ยนะครับ จะขึ้นต่อได้หรือไม่ได้นะครับจำเอาไว้แค่นี้พอว่า ทองคำจะต้องยืนเหนือราคา 31,850 บาทให้ได้ตลอดนะครับ ถ้าเกิดทองคำยังยืนเหนือ 31,850 บาทได้อยู่นะครับโอเคมันจะปรับตัวขึ้นไปตามแผนที่บอกเมื่อกี้ แต่ถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า 31,850 บาทลงไปได้เมื่อไหร่นะครับก็จะเกิดแรงเทขายระลอก2นะครับทองคำเนี่ยจะปรับตัวลงต่อไปที่ 31,700 ฟุกจริงๆครับอาจจะลงไปได้ถึง 31,550 บาทต่อบาททอง ถ้าอยากจะซื้อ ซื้อเลยนะครับแต่มีข้อแม้ว่าหลุดต่ำกว่า 31,850 บาทลงไปได้ท่านต้องยอมตัดขาดทุนหรือ stop loss แล้วก็กลับหน้าเล่นเป็นฝั่งเปิดขาย sell แทนนะครับ ส่วน คนที่อยากเปิดขาย sell ตอนนี้ทำได้ไหม ก็ใครอยากเปิดขาย sell ตอนนี้นะครับ ถามว่าทำได้แหละนะครับแต่ถ้าเกิดเปิดขาย sell ตอนนี้นะ แล้วบังเอิญทองคำเนี่ยราคาทองคำมา rebound ทะลุ 32,100 บาทขึ้นไปได้นะครับ ก็ต้องชะลอหรือระมัดระวังเป็นพิเศษนิดนึงนะครับเพราะถ้าเกิดมันทะลุ 32,100 บาทขึ้นไปได้เนี่ยนะครับโอกาสที่มันจะขึ้นต่อไปทดสอบด่าน 32,300 บาทมีนะครับนั่นแปลว่าถ้าเกิดจะเปิดขาย sell นะครับให้ดูที่ 32,100 เป็นตัว stop loss หรือจะรอ stop loss ที่ 32,300 บาทก็ได้นะครับนี่ก็คือในส่วนของคนที่อยากเปิดขาย sell นะครับแต่ตอนนี้ ทองแท่งก็ มีจุดเข้าซื้อแล้วก็จุด stop loss แล้วนะครับลองนำไปปรับใช้ดูเพราะว่าทองแท่งเนี่ยนะครับจากที่ผมคำนวณทั้งหมดเนี่ยนะครับมันมีอยู่แค่นี้แหละนะครับมันคงวิ่งไปได้ไม่มากน้อยแค่ไหนดูประมาณนี้นะครับแล้วก็จุดที่บอกเนี่ยนะครับก็คือเป็นจุดที่สามารถที่จะเข้าซื้อแล้วก็ทำกำไรได้ในช่วงสั้นๆนะครับก็ลองนำไปปรับใช้ดูแล้วเดี๋ยววันพุธนะครับน่าจะมีอะไรที่จะ มากกว่านี้นะครับเพราะว่า วันนี้เนี่ยผมก็ละเอียดแล้วก็สั้นๆแล้วนะครับลองไปปรับใช้ดู 2-3 วันก่อนแล้วกันครับแล้วเดี๋ยววันพุธเนี่ยเจอกันในคลิปเฉพาะกิจแล้วกันนะครับโอเคครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ